สมัยพุทธกาลเขาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเขาไม่คิดมากนะ ทำไมไม่คิดมากเพราะเป็นของที่ไม่เคยฟัง ไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยิน พอได้ยินทีแรกนะมันสะเทือนเข้าถึงจิตถึงใจเลย ทีก็ล้างกิเลสไปได้ตัวเราไม่มีจริงๆอ่ะ ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ เป็นลูกของช่างทอผ้า เขาถือด้ายไป เอาไปให้พ่อ ถือแล้วก็ผ่านมารู้สึกวันนี้มาเร็ว ยังไม่อยากเข้าบ้าน ผ่านหน้าวัดเห็นคนเขาไปฟังธรรมเข้าไปฟัง ฟังใจมันก็เข้าถึงธรรมะขึ้นมานะเข้าใจประณีตลึกซึ้งขึ้นมา พระเจ้าท่านก็รอผู้หญิงคนนี้อยู่ พอผู้หญิงคนนี้มาเนี่ยท่านถึงเริ่มเทศน์งั้นท่านก็ยังไม่เทศน์ท่านนั่งเฉยๆพระอานนท์ก็บอกให้เทศน์ได้แล้วโยมมาเยอะแล้วท่านก็บอกเดี๋ยวยังมาไม่ครบ พอผู้หญิงคนนี้มาหายเหนื่อยนะท่านเทศน์ เสร็จแล้วท่านก็ถามผู้หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงเด็กสาวๆนะ ว่าเธอมาจากไหน ผู้หญิงคนนี้ตอบว่าไม่ทราบ เธอจะไปไหนไม่ทราบ ชาวบ้านได้ยินนะโอ้ยนางคนนี้เหลวไหลที่สุดเลย พระพุทธเจ้าพูดด้วยแล้วทำมาพูดเล่น ท่านถามว่ามาจากไหนก็ไม่ทราบจะไปไหนก็ไม่ทราบนะ จะเป็นยังไงจะทำอะไรไม่รู้เลยสักอย่าง มันไม่มี ตัวไม่มีตน อดีตมาจากไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมชาติก่อนเป็นใครที่ไหนเขาก็ไม่รู้เขาก็พูดตรงๆอย่างพระเจ้าถามว่าเมื่อก่อนเธอมาจากไหนไม่ทราบ ไปชาติก่อนมาจากไหนนะเขาไม่ทราบ เธอจะไปไหนก็ไม่ทราบ แล้วฟังธรรมไปเรื่อยๆนะคนนี้เขาก็ได้พระโสดาบัน อนาถบิณฑิกาอะไรเงี้ยนะนางวิสาขาอะไรเงี้ยเขาก็ได้กันง่ายๆบางคนได้ยินคนอื่นสรรเสริญพระพุทธเจ้านะ จิตก็ได้โสดาบันยังไม่รู้จักคำว่ารูปนามอะไรเลย ไม่รู้จักคำว่าวิปัสสนาเลย เพราะจิตของเขาเนี่ยมันได้ยินธรรมะซึ่งมันสดใหม่ ในขณะที่พวกเราเนี่ยจิตของพวกเรานะมันเหมือนเชื้อโรคดื้อยา เกิดมาเราก็ได้ยินธรรมะแล้วในเมืองไทยเนี่ย ได้ยินพระเทศน์ได้ยินคนนั้นสอนคนนี้สอนเราได้ยินอยู่แล้ว มันได้ยินจนจิตมันดื้อด้านนะมันดื้อยาไปแล้ว เพราะงั้นมันต้องอดทนหน่อย เชื้อมันดื้อยาก็ต้องอดทน ให้ยานานๆหน่อย ภาวนา นานๆไปนะ เดี๋ยววันหนึ่งจิตมันมีกำลังพอมันก็ตัดสินความรู้ ได้มรรคได้ผลขึ้นมา อย่างเราได้ยินมาตลอดใช่ไหมพวกเราภาวนานะ รูปไม่เที่ยง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง รูปเป็นอนัตตาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตา คนอื่นเขาฟังแค่นี้นะสมัยโบราณสมัยพุทธกาลเขาไม่เคยฟังธรรม เขาฟังแล้วเขาปิ๊งขึ้นมาเยอะแยะเลยแต่บางคนมันก็ไม่ปิ๊งนะ ก็เป็นแล้วแต่แต่ละคน เราได้ยินมาตั้งนานแล้ว ยิ่งพวกเคยบวชเคยอะไรนะ ทำวัดเช้าเนี่ยมีบทพวกนี้อยู่เลย ฟังแล้วก็เฉยๆจิตมัน ดื้อจิตมันด้านกับธรรมะไป ในจิตมันดื้อจิตมันด้านก็คล้ายๆเชื้อโรคดื้อยานะต้องให้ยานานๆหน่อย ให้ยาประเดี๋ยวประดาวแป๊บเดียวเชื้อโรคตายหมดอะไรเงี้ยมันไม่ตายแล้วมันดื้อ นะก็ต้องให้ยาที่แรงขึ้นนะยาที่นานขึ้น อย่างบางคน ได้ยาแรงนะบางคน ง่ายๆนะครูบาอาจารย์สอนว่าพุทโธพุทโธไปเขาก็พุทโธเขาไม่คิดมาก พุทโธพุทโธไปจิตเขาตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ แล้วดูธาตุดูขันธ์มันทำงานไปเห็นมันไม่ใช่เราอะไรเขาง่ายๆ บางคนก็ต้องยากกว่านั้น จิตใจมันลำพองนักเหรอ ก็ท่านก็มีอุบายพวกธุดงควัตรต่างๆนะ เป็นเครื่องขัดเกลากิเลสอย่างแรงๆอยากกินนะก็กินตามความจำเป็นนะ ไม่เอาความสุขจากการนั่งการนอนอะไรเงี้ยบางองค์ก็เดินเดินเดิน ครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังนะหลวงพ่อพุธนะท่านเคยเล่าให้ฟัง ว่าพระองค์หนึ่งท่านตั้งใจ จะเดินจงกรมนะ ท่านเดินจนเท้าแตก เท้าแตกแล้วท่านเดินไม่ไหวแล้วนะ ท่านก็คลาน คลานจนมือแตกเข่าแตกนะสุดท้ายนอน ลุกไม่ขึ้นแล้ว ตอนนอนเนี่ยนะนอนพลิกซ้ายนอนพลิกขวา ท่านวางใจว่าท่านกำลังเดินจงกรมอยู่นะขยับขยับขยับเงี้ย ท่านภาวนาเอาดีของท่านจนได้ งั้นเชื้อมันดื้อ ก็ต้องใช้ยาที่แรงนะ ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านก็อดนอนผ่อนอาหารอย่างเงี้ย แต่ต้องดูธาตุขันธ์ของตัวเอง อย่างหลวงพ่อเคยเจอครูบาอาจารย์ ทางอีสานเหนือองค์หนึ่งเคยเข้าไปกราบท่าน ท่านก็บอกว่าท่านเนี่ย อดข้าวเก่งนะแต่อดนอนไม่ได้ หลวงปู่ฟั่นเนี่ย อดนอนได้แต่อดข้าวแล้วภาวนาไม่ดีนะ จิตใจไม่สงบอะไรเงี้ย แต่ละองค์แต่ละองค์ไม่เหมือนกันอย่างท่านบอกว่าท่านอดข้าวได้ถึงตั้งหลายหลายวันนะจิตใจสว่างไสว ภาวนาดี แต่อดนอนแล้วจะมึนไป3 วันอดนอนวันหนึ่งนะต้องนอนชดเชย3 วันงั้น มันจะเบลอๆไป เนี่ยท่านพวกนี้ท่านใช้ยาแรง เราก็ดูตัวเองนะ อยู่บ้านแล้วก็สบาย นั่งฟังเทศยังไม่นั่งเลยนะบางคนมันนอนฟังนะ มีเขียนจดหมายมาสารภาพว่านอนฟัง โบราณเขาสอนนะอย่านอนฟังเทศนะ เดี๋ยวไปเกิดเป็นงูหลาม จริงหรือเปล่าไม่รู้นะเขาหลอกไม่ให้นอนฟัง นอนฟังแล้วจิตใจมันอ่อนแอ ลุกขึ้นมา ครูบาอาจารย์นั่งเทศอยู่เรานอนนี่นะถ้าครูบาอาจารย์เห็นนะครูบาอาจารย์เทศไม่ได้นะอาบัตินะ พระนั่งอยู่ไปเทศให้คนที่ไม่ป่วยแล้วนอนอยู่เนี่ยเทศไม่ได้ พระยืนอยู่นะไปเทศให้คนที่นั่งอยู่โดยที่เขาไม่ได้ป่วยอะไรอย่างนี้นะก็ทำไม่ได้ มีหลายอย่างนะเรื่องของพระ นี่ฟังธรรมะนะให้ใจมันห้าวหาญขี้เกียจลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมานั่งฟัง ขี้เกียจตั้งแต่เริ่มต้นมันเอาดีได้ไง เนี่ยอยู่บ้านอย่าขี้เกียจ อยู่บ้านพยายามต่อสู้กิเลสของตัวเอง ตั้งใจว่าเราจะเรียนรู้ตัวเอง ไม่ใช่ตั้งใจว่าจะเอามรรคผลนิพพาน ถ้าตั้งใจจะเอามรรคผลนิพพานจะไม่ได้หรอกจิตมันโลภ แต่ตั้งใจว่าเราจะเรียนรู้ตัวเองไป เนี่ยจะเห็นนะร่างกายมันหายใจจิตเป็นคนดูอยู่ ร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนดูอยู่นะ จิตใจสุขจิตใจทุกข์นะจิตใจก็เป็นคนรู้คนดูอยู่ จิตใจโลภโกรธหลงอะไรเนี้ยจิตใจก็เป็นคนรู้คนดูอยู่เนี่ยค่อยสังเกตไปเรื่อย สุดท้ายมันก็เห็นนะ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจนะเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรา